สวัสดีจ้า ฉันอยู่ที่คอนเสิร์ต LYKN Dusk and Dawn นะจ๊ะ ก็มาเล่นกาชาปอง ครั้งแรกกับการเล่นสิ่งนี้นะคะ มาลุ้นพวงกุญแจน้องๆกันนี่ก็ตามรูปตามคลิปเลยเนาะ ก็มีแบบน้องๆทุกคน แล้วก็มีตัวแบบอะไรอะ limited หรอ เออ secret อะไรเงี้ย ก็หยอดเงินเข้าไปแล้วก็หมุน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 ก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ พอได้ลูกบอลออกมานี่เสร็จปุ๊บแล้วก็มานั่งแกะเอาพวงกุญแจออกมา เพราะเดี๋ยวเราจะลูกบอลไปเล่นเกมกัน นี่ได้น้องวิลเลียม มีน้องวิลเลียม น้องนัทน้องฮง น้องเลโก้ แล้วก็มูตุ้ย นี่มีมูตุ้ยด้วย นี่ จากนั้นนี่น้องฮงแล้วก็กับ limited อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ไปเราไปเล่นอีกกระดานนี้กันนะคะ ก็หย่อนลูกบอลไปให้ตรงสีช่องสีเขียวเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปแลกรูปกันนี่ รูปที่ได้มาเยอะมากเนาะแบบรูปดีมากอะน่ารักแบบหล่อทุกคนน่ารักหล่อนี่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 อันนี้นะจ๊ะเป็นทรายสดอ้าวทำหล่นซะแล้วอ่ะเก็บเก็บเก็บไม่ได้เธอของมัน rare ก็ได้ทรายสดน้องห้าคนแบบมือดีมาก ก็ผลประกอบการของการเล่นกาชาปองครั้งนี้ ได้มาเยอะเลย แล้วก็ได้รูปน้องๆทุกคน น่ารักมาก ชอบมาก love.